เคยสงสัยไหมครับ เวลาได้ยินโปรแกรมเมอร์เขาคุยกันทำไมมันมีศัพท์แปลกๆ เต็มไปหมดเลย วันนี้แหละครับเราจะมาแกะกันดู เราจะมาเจาะลึก เก้า ศัพท์ศัพท์สำคัญสำคัญที่จะพาเราไปดูเบื้องหลังการสร้างแอป ตั้งแต่ยังเป็นแค่ไอเดียในหัว จนกลายเป็นแอปจริง ๆ บนมือถือเราเลย คือโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ทุกอันเนี่ยมันก็เริ่มจากคำถามง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัด ๆ เลยนะ เรามาลองสมมติกันเล่น ๆ ว่าเรากำลังจะสร้างโปรเจกต์ในฝันกัน นั่นก็คือแอปที่ชื่อว่า Street Food Finder ครับ แอปที่จะช่วยให้เราหาร้านสตรีทฟู้ดเด็ด ๆ ได้ทุกซอกทุกมุมเลย มาดูกันดีกว่าครับว่าเส้นทางของแอปนี้เนี่ยมันจะพาเราไปรู้จักคำศัพท์อะไรในโลกของคนทำแอปกันบ้าง เอาละครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโค้ดกันแม้แต่บรรทัดเดียวนะครับ ทุกโปรเจกต์เนี่ยมันต้องเริ่มจากการวางแผนให้ดีๆซะก่อน มันเหมือนกับการสร้างบ้านเลยครับ ที่ต้องมีพิมพ์เขียวชัดๆ ไม่อย่างนั้นนะสร้างไปเรื่อยๆอาจจะเจอปัญหาใหญ่ตามมาทีหลังได้เลย ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยมันคือการตอบคำถามสำคัญ สาม ข้อครับ เราจะสร้างอะไร สร้างเพื่อใคร แล้วก็สร้างไปทำไม
คำแรกเลยนะครับที่ต้องรู้จักกันก็คือคำว่า stakeholder ครับ หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นแหละครับ พูดง่ายๆเลยนะก็คือทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆๆๆๆเลยครับ ที่ต้องคุยกับทุกคนให้เข้าใจตรงกันตั้งแต่แรกเลย ไม่งั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบว่า เฮ้ย สร้างแอปเสร็จแล้ว แต่กลับไม่มีใครอยากใช้ แบบนี้ก็แย่เลยใช่ไหมครับ
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูแอป Street Food Finder ของเรานะครับ Stakeholder ก็จะมีใครบ้าง ก็จะมีตั้งแต่นักลงทุนที่ให้เงินเรามาทำใช่ไหมครับ มีทีมพัฒนา มีทีมออกแบบที่ลงมือสร้างมันขึ้นมา และที่สำคัญสุดๆเลย ขาดไม่ได้เด็ดขาดก็คือ กลุ่มผู้ใช้งานในอนาคตยังไงล่ะครับ คนที่จะรอใช้แอปของเราไปหาของอร่อยๆกินกัน
โอเค พอทุกคนที่เกี่ยวข้องมาคุยกันแล้วรู้เรื่อง แล้วเข้าใจตรงกันหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการกำหนด scope ครับ หรือว่าขอบเขตของงานนั่นเอง ขั้นตอนนี้คือการขีดเส้นให้ชัดๆ ไปเลยว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ ก็คืออะไรที่เราจะยังไม่ทำในเวอร์ชันนี้
อย่างแอปของเราใช่ไหมครับ สิ่งที่อยู่ใน scope เลยก็คือ ต้องแสดงร้านค้าบนแผนที่ได้นะ ต้องมีระบบรีวิวจากผู้ใช้ได้ แต่สิ่งที่อยู่นอก scope ก็คือ เราจะยังไม่มีบริการ Delivery นะ หรือว่ายังไม่มีการสร้างโปรไฟล์โซเชียล การกำหนดแบบนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันช่วยป้องกันไม่ให้โปรเจกต์มันบานปลาย หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า scope creep อะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้แหละเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้โปรเจกต์ช้าแล้วก็งบบานปลาย
แน่นอนครับว่าพอมี scope แล้วเนี่ยเราอาจจะมีไอเดียเจ๋งๆ อยากทำเต็มไปหมดเลย แต่ประเด็นคือเราไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้ไงครับ นี่แหละครับ คือที่มาของคำว่า prioritize หรือการจัดลำดับความสำคัญนั่นเอง เราต้องมานั่งเลือกว่าอะไรสำคัญที่สุดต้องทำก่อน อารมณ์เหมือนกับว่าเราต้องรีบแก้บั๊กที่มันทำให้แอปพังก่อน ก่อนที่จะไปคิดเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้าใจใช่ไหมครับ เอาล่ะ พอเรามีแผนแล้วว่าต้องทำอะไร อะไรทำก่อน อะไรทำหลัง ลำดับถัดไปเลยก็คือการเปลี่ยนแผนนั้น ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า roadmap ครับ มันก็คือแผนที่การเดินทางที่ชัดเจนมากๆสำหรับทุกคนในทีมเลย roadmap จะบอกเราเลยว่าเราจะเดินทางจากจุดเริ่มต้นเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้ยังไง และบนแผนที่การเดินทางของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีจุด checkpoint ใหญ่ ๆ อยู่ ซึ่งเราเรียกมันว่า milestone ครับ มันคือเป้าหมายสำคัญสำคัญที่คอยบอกให้เรารู้ว่า เฮ้ ตอนนี้โปรเจกต์เราเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วนะ มันเปรียบเหมือนกับการเดินทางไกลเลยครับ ที่เราจะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราไปถึงเมืองสำคัญสำคัญระหว่างทาง อย่างแอป Street Food Finder ของเราเนี่ย milestone แรกก็อาจจะเป็นการออกแบบหน้าตาแอปเบื้องต้นเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ถือเป็น milestone ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะมันเป็นครั้งแรกเลยที่ไอเดียที่อยู่ในหัวของเราเนี่ย มันจะกลายเป็นภาพที่จับต้องได้จริง ๆ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ทีมก็จะเห็นภาพตรงกัน แล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินหน้าทำต่อไป แต่ว่าในการทำงานจริงอะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะทำแยกๆกันได้นะ บางครั้งงานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องรออีกชิ้นหนึ่งให้เสร็จก่อน สิ่งนี้แหละครับที่เราเรียกว่า dependency หรือการพึ่งพากัน นึกภาพโดมิโนออกไหมครับ ถ้าตัวแรกไม่ล้ม ตัวถัดๆไปมันก็ไปต่อไม่ได้ อย่างเช่นฟีเจอร์แสดงแผนที่เนี่ยจะทำไม่ได้เลยนะครับ ถ้ายังเชื่อมต่อกับระบบแผนที่จากข้างนอกไม่สำเร็จ เอาละครับ วางแผนกันมาพอสมควรแล้วเนอะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ ที่จะเปลี่ยนจากแผนที่อยู่บนกระดาษ มาสู่ขั้นตอนการลงมือสร้างของจริงกันสักที นี่คือช่วงที่แอปของเราจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เห็นกันแบบจะๆแล้วครับ คือการพัฒนาแอปสมัยนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับการสร้างตึกที่แบบสร้างทีเดียวให้เสร็จไปเลย แต่เราจะทำกันเป็นรอบสั้นๆ ครับที่เรียกว่า iteration มันคือการทำงานเป็นรอบๆ วนไปเพื่อสร้างเพื่อปรับปรุง แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันดีกว่าการทำทีเดียวตู้มใหญ่ ๆ แล้วมาพบว่ามันไม่ work เอาตอนสุดท้าย อันนั้นเจ็บกว่าเยอะเลยครับ โดยทั่วๆไปนะครับหนึ่ง iteration เนี่ยอาจจะเป็นรอบสัก สอง สัปดาห์ มันจะเริ่มจากการวางแผนก่อนว่า โอเค รอบนี้เราจะทำอะไรกัน แล้วก็ลงมือสร้าง เสร็จแล้วก็นำไปทดสอบ แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมานั่งดูมาเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อที่จะวางแผนสำหรับรอบต่อไป มันเป็นวงจรที่ทำให้แอปของเราดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ แล้วหัวใจสำคัญของแต่ละรอบ iteration ก็คือ feedback นี่แหละครับ หรือข้อเสนอแนะนั่นเอง มันเหมือนเป็นเข็มทิศเลยนะ ที่คอยบอกทางให้เรา ไม่ว่า feedback นั้นจะมาจากคนในทีมด้วยกันเอง หรือมาจากคนที่ได้ลองใช้แอปของเราจริง ๆ จะบอกว่า feedback ที่ดีเนี่ยมีค่ามหาศาลเลยนะครับ ในการที่จะทำให้แอปของเรา มันตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ดียิ่งขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่น feedback อันเนี้ยที่บอกว่าเออแอปทำงานได้เร็วนะ คือมันไม่ใช่แค่คำชมเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นข้อมูลที่มายืนยันเลยว่า เฮ้ย การตัดสินใจทางเทคนิคที่ทีมได้เลือกไปเนี่ย มันมาถูกทางแล้ว แล้วมันก็ทำให้ทีมมีกำลังใจที่จะพัฒนาต่อไปอีกเยอะเลยครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นที่สุดกันแล้วครับ หลังจากที่เราสร้างแล้วก็ปรับปรุงกันมาหลายรอบมากๆ ในที่สุดก็ถึงเวลาเปิดตัวแอปสู่สาธารณะ แล้วมาลุ้นกันครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง พอแอปเปิดตัวไปแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่า เออ ก็น่าจะดีนะ แบบนั้นไม่ได้ครับ เราต้องวัดผลได้ด้วยข้อมูลที่เป็นตัวเลขจริง ๆ ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า metrics ครับ หรือตัวชี้วัดนั่นเอง มันคือตัวเลขที่จะมาบอกความจริงกับเราเลยว่าแอปของเราน่ะทำได้ดีแค่ไหนกันแน่
Metric สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นจำนวนผู้ใช้งานในแต่ละวัน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแอปเรามีคนใช้เยอะแค่ไหน หรือว่าระยะเวลาที่คนใช้แอปในแต่ละครั้ง อันนี้ก็เพื่อจะดูว่าแอปของเรามันน่าสนใจพอที่จะดึงให้คนอยู่กับเราได้นานไหม ตัวเลขพวกนี้แหละครับที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลย ว่าจะพัฒนาอะไรต่อไปดี และคำสุดท้ายที่เหมือนเป็นเวทมนต์เบื้องหลังเลยนะครับ ก็คือ deployment pipeline ลองนึกภาพสายพานในโรงงานที่มันทำงานของมันเองแบบอัตโนมัติดูนะครับ นี่คือสิ่งเดียวกันเลย แต่มันเป็นสายพานสำหรับซอฟต์แวร์ครับ ที่จะนำโค้ดใหม่ๆ ที่เราพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ย ส่งตรงไปถึงมือผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วย กระบวนการนี้มันจะทำงานเป็น step ๆไปเลยครับ เริ่มตั้งแต่โค้ดถูกเขียนเสร็จปุ๊บ มันก็จะถูกส่งเข้าสู่ระบบทดสอบอัตโนมัติ แล้วถ้าผ่านหมดทุกอย่างนะ มันก็จะถูกปล่อยเป็นเวอร์ชันใหม่ไปให้ผู้ใช้งานแบบอัตโนมัติเลย ซึ่งมันทำให้เราสามารถอัปเดตแอปได้บ่อยๆ อย่างมั่นใจ แล้วก็ลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดจากคนได้เยอะมากๆเลยครับ และนี่ก็คือการเดินทางทั้งหมดเลยครับ จากไอเดียที่ว่างเปล่า จนกลายมาเป็นแอปที่ใช้งานได้จริง ผ่านคำศัพท์สำคัญ เก้า คำ ที่เป็นเหมือนกับเครื่องมือ และเป็นภาษาของคนทำซอฟต์แวร์คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ เมื่อเราเข้าใจเครื่องมือเหล่านี้แล้ว โปรเจกต์ต่อไปที่จะสร้างขึ้นมาจะเป็นอะไรดีครับ